เริ่มครับอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาส่งสระกันครับ กอเอาเกา ขอเอาเขา คอเอาเขา งอเอาเงา จอเอาเจ้า นอเอาเนา ดอเอาเดา รอเอาเรา มุ้ยมันมากวน ยอเอาเยา มอเอาเมา ผอเอาเผา ตอเอาเตา วอเอาเวา บอเอาเบา อเอาเอา สอเอาเสา
อ่ะสระตัวอื่นอีกอ่ะมาเออ
สอ
สออา
สออาสา อุ้ย
พูดต่อเลยลูกพูดต่อเลย
สออาสา อเอาเอา
โออาอา
ออาอา วอเอาเวา บอเอาเบา
บออาบา
บออาบา ตอเอา ตอ ตออาตา มออามา
อืม
ผออาผา
เอาวาง
ดออาดา ยออายา รออาลา รออา
รออาลาถูกแล้วลูก
รอ อาลา จออาจา นออานา
มออามาหรือเปล่าเอามันกลับหัวอ่ะกลับหัวอ่ะ อ่ะนออานา
รออานา
อ่ะ
งออางา คออาคา กออากา ขออาขา ขอ ขอ
ขอเอเข
ขอเอเข คอเอเค
อืม
คอเอเค
ครับ
นอเอเน
ครับ
งอเอเง จอเอเจ
รอเอเล
รอเอลี ยอไอยอเอ
ยอเอเย
ยี ยอเอเยดอเอเด กอเอเก
ครับ
มอเอมี
จอเอ
จอเอเจ ผอเอเพ ปอ ตอเอเต
ตอ ตอเอเต
ตอเอเต บอเอเบ วอเอเว อเอเอสอเอเส
โอเคเก่งมากอันสุดท้ายลูก ต่อ
นอ เอนอเอเน
เออนอแอแน่
ขอแอแข
คอเอเคสี่ตัวคอควายไหมอ่านใหม่
คอแอแค
ครับ
อแอแอ วอแอแว
อืม
งอแอแง รอเอแล รอแอแล
ครับ
ดอแอเด
ดอแอแดเอามา
ดอแอแย